ครับของ1005นะครับคูโบต้ารุ่นนี้คนนิยมเยอะจริงๆ เนี่ยทางร้านเราก็จะคัดเครื่องสวยๆจากญี่ปุ่นอย่างนี้นะครับไม่แกะไม่เปิดนะ ก็มีรหัสบอกที่ใบพัดทุกตัว แต่ละตัวไม่ซ้ำกันนะครับแต่สภาพมันจะสวยคล้ายๆกันลูกค้าบางคนบอกเฮ้ยมันตัวเดียวกันหรือไม่ใช่มันคนละตัวที่ส่งให้ ไปฟังเสียงเลย โอ้เสียงนิ่มนะครับ เราดูน้ำมันขึ้นก่อนเราจะเร่งให้ฟัง นั่นขึ้นไวขึ้นไว โอ้ เร่งติดมือรอบจัด เบานิ่มครับ แรงดันยังไม่มีเลย ขอเบิ้ลอีกหน่อย โอ้สบายใจครับ โอเค ไม่บวมไม่ดันไม่ไอ จัดไปเลย ดึงดังดึงดังแจ๋วครับอย่างนี้สบายใจครับ